ยาสนังกตา พุทธังเชตวามารังสวาหานา
สวัสดีครับ พบกันเหมือนเดิม คือการประมูลพระ ประจำเดือน เมษายน วันที่ 9 มีพระเข้าสู่การประมูล 21 รายการ และมีพระแจก 2 รายการ ผู้สนใจติดตาม และตัดสินใจ นะครับ เพื่อไม่เสียเวลา องค์ที่ 1 ครับ เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่ ลงรักทองนะฮะ ของเก่าแก่ มีหลายองค์ แห้งมาก มีรักทองพอกอยู่ 500 ครับ องค์ที่ 2 สมเด็จ สร้างวัดระฆังนะครับ พิมพ์ อรหัง ลงรักทองทอง แห้งสนิทสวยงามมากครับ 500 องค์ที่ 3 เป็นสมเด็จ พุทธซ้อน แดงนะฮะ มีแดงมีดำมีขาวนี่แดงนะฮะพุทธซ้อน 500 ครับ องค์ที่ 4 เป็นวัดไตรครับ พิมพ์ใหญ่วัดไตรคลองข่อยราชบุรีนะฮะ 500 ครับ องค์ที่ 6
ห้าค่ะ
องค์ที่ 5 องค์ที่ 5 ทุ่งเศรษฐีครับ
พระกำแพง
พระกำแพงทุ่งเศรษฐีกำแพงเพชรนะฮะ ภาพนี้เป็นภาพเขย่งเท้าขวานะครับ สวยงามสวยงามมากครับ ด้านหลัง 1,000 ครับ องค์ที่ 5 แล้วนะ ต่อไปเป็นองค์ที่ 6 ครับ สมเด็จยันยุ่ง สมเด็จยันดุ้งแล้วก็มีคำว่าโตนะฮะมันมีสองแบบ แบบก่อนเราออกไปแล้วนี่เป็นแบบที่สอง 1,000 ครับ องค์ที่7สมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะฮะ ผสมว่านดาสุภัก อายุเป็นร้อยร้อยปีแล้วนะฮะยังมีกลิ่นหอมว่านอยู่ เพราะนางฟ้าเป็นผู้ปลูกว่านเบื้องบนสวรรค์และนำมาถวายแก่พ่อเจ้า ท่านก็เลยให้เกียรติ นางฟ้าองค์นี้ ว่าดาสุภัก ให้ชื่อดาสุภัก และให้ชื่อว่านนี้ว่าเป็นว่านดาสุภัก หอมถึงทุกวันนี้ครับ ผู้ที่หงุดหงิด อารมณ์ร้อน ก็ภาวนาใช้ ทำสมาธิภาวนานะฮะ จะได้ลดความ ใจร้อน แล้วก็บำเพ็ญภาวนาครับจะได้ผลมากครับ 1,000 ครับ องค์ที่8เป็นสมเด็จ ทรงพระประธานขาวนวลนะฮะ คมชัดลึกมากครับ 1,000 ครับ องค์ที่9ทรงพระประธานเหมือนกันครับ หนาฝ่าปกตินิดนึง ลงรักลงทอง ชัดเจนมาก คือความเก่าแก่นะฮะ ยังมีร่องรอย ของ ผง ที่โรยพิมพ์นะฮะแล้วรักทอง องค์ที่8แล้วใช่ไหม
ค่ะ 69ค่ะ
องค์ที่9 1,000 ครับ องค์ที่10เป็นสมเด็จ วัดระฆังทั้งหมดนะฮะ พิมพ์พระประธาน ลงชาติลงรักลงทอง สวยคมชัดลึกมากครับ และ ยังมีแป้งโรยพิมพ์ติดอยู่นะครับ 1,000 ครับ องค์ที่11ผู้ที่มีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับถึงทุกวันนี้ เป็นผู้แกะพิมพ์ถวาย หลวงวิจารณ์เจรนัยครับ ตอนเสด็จพ่อ ครบ7รอบครับ 2414 นะฮะ 2,000 ครับ
พิมพ์ พิมพ์อะไรคะ
เป็นพิมพ์ทรงนิยมฮะ แล้วก็มาเป็นพิมพ์ใหญ่นะหลวงวิจารณ์แกะพิมพ์เหมือนกันครับ รศ90อันนี้90และ91แต่ว่าเจ้าอยู่ถึง91นะฮะ 2,000 ครับ
พิมพ์
เป็นพิมพ์ใหญ่นะฮะ
เท่าไหร่นะคะ
2,000 แล้วก็มา ของวัดระฆังอันนี้ ไม่มีประวัติว่าท่านผู้ใดแกะพิมพ์ถวายนะครับ ก็คงเป็นพวกช่างกลุ่มช่างสิบหมู่เนื้อแห้งแก่งมากและจะหนากว่าปกตินิดนึง 2,000 ครับ
พิมพ์อะไรคะ
เป็นพิมพ์ องค์ที่เท่าไหร่นะ
13
13เป็นพิมพ์ใหญ่ฮะ ต่อไปเป็นองค์ที่
พิมพ์ใหญ่
14นะ
เท่าไหร่นะคะ2,000
2,000 องค์ที่14ทรงพระประธาน ลงทองจะหนาฝ่าปกตินิดนึงนะครับ สมบูรณ์มาก สวยงามมาก 2,000 นะฮะเห็นชัดเจนเป็นทองเก่า นะฮะ ต่อไปเป็นองค์ที่
15
15จอมคนครับ มีแผ่นจารึกท่านบันทึกไว้ มีของวิเศษหลายชนิด ผสมอยู่เช่น แป้งผัดหน้าของนางพิมพ์
แป้งผัดหน้านาง
แล้วก็
ผง
ผงเหรียญก้นถุง ขุนช้าง
ขุนช้าง
นะ ผสมอยู่มีหลายอย่างผสมนะเป็นของพิเศษนะ 4,000 ครับ จอมคนนะครับพ.ศ. 90ไปองค์ที่16ครับ เป็นสมเด็จพิมพ์พิเศษนะฮะ ด้านหน้าเป็นโลหะทองนะฮะ เป็นส่วนผสมแล้วก็ติดแล้วแป้งรอยพิมพ์ติดอยู่นะฮะ พิมพ์พิเศษหน้าโลหะทอง 5,000 ครับ มีแป้งรอยพิมพ์เนี่ยติดอยู่ทั้งหน้าทั้งหลังทั้งด้านข้าง ตกมาถึงผมเนี่ย 4-5 องค์ นะครับ ต่อไปก็17แล้วนะฮะ ขุนแผนแสนสถานมาแล้วครับ ขุนแผนปางสมาธิ ภายในซุ้มเรือนแก้วนะครับ งามคมชัดลึกมากครับ เป็นรูปเหมือนกับทรงห้าเหลี่ยมนะฮะ แต่เป็นปางสมาธินะครับ เรามีปางสมาธิกับสะดุ้งมาร เราเสนอไปแล้วคือปางสะดุ้งมารรศ24นะฮะตอนท่านเป็นเณรนี่ก็เช่นเดียวกัน ท่านสร้างไว้นะครับ สวยมาก ขุนแผนปางสมาธิภายในซุ้มเรือนแก้ว คมชัดลึกมากครับ 5,000 ครับ แล้วก็ไปองค์ที่ 18 นะครับ ขุนแผนปางสะดุ้งมารเหมือนกัน ภายในซุ้มเรือนแก้วเช่นเดียวกันแต่พิมพ์เนี้ยจะใหญ่ฝ่าปกตินิดนึง ลักษณะห้าเหลี่ยม ลงรัก ทั้งองค์ทั้งหน้าหลัง แล้วก็ลงทอง เห็น หน้าชัดเจนนะฮะในท่าสะดุ้งมารนะครับ มีรักมีทองนะฮะเป็นซุ้มเรือนแก้วนี่ 5,000 ครับ เท่ากับองค์เมื่อกี้แต่ใหญ่ฝ่า แล้วก็ไปละ ไกเซอร์ครับ ทรงไกเซอร์สร้างตั้งแต่เสด็จพระเจ้าเป็นสามเณรนะฮะ อายุ200กว่าปีรศ24ลงรักลงทองฮะ
7 บาท
เป็น ไกเซอร์เสียนบาทครับ 20,000 ครับ
สวย
สวยมากให้คนใกล้ชิดลูกศิษย์ไปองค์หนึ่ง
ไหน
จำได้
โอเค
แต่บังคับมา ถ้าอยากได้จริงต้องไปเลี่ยมทองนะแล้วต้องเทียมมาให้เห็นด้วยรับปากไหม ให้เวลา3 วัน รับปากแล้วเขาก็เลี่ยมทองมาให้ดู เมื่อสมัยก่อนนะ ทองยังถูกนะ 80,000 นะ เดี๋ยวนี้ ต้องเอา2 คูณเข้าไปแล้ว
อืม
16,000ไม่รู้จะได้หรือเปล่า
อะไร
ไอ้
เป็นแสนแล้วอ่ะ
160,000จะได้หรือเปล่ายังไม่รู้
เพราะทอง50,000
ทอง 50,000 กว่าแล้วนะเวลาเนี้ย แต่เฉพาะท่านเคยบอกไว้
อืม
ตอนนั้นทอง 30,000 20,000 กว่า 30,000 ท่านบอกยัง ทองเนี่ยจำไว้ต้องขึ้นถึง 50,000 50,000 ขึ้นน่ะเอาค่อยดูไปเถอะ
อืม
ท่านบอกมาประมาณสัก
30 ปี
30 กว่าปีนะ และเป็นจริงแล้วปัจจุบันนี้นะ นี่เป็นทรงไกเซอร์ เสียนบาทนะฮะรศ24คมชัดลึกมาก สวยมากสมบูรณ์มาก แต่จะหนาแล้วก็ใหญ่กว่าปกตินิดนึง นะฮะ 20,000 ครับ
อืม
แล้วก็ลองสุดท้ายแล้วครับ
หลวงพ่อ
สมเด็จข้างเม็ดบัวครับ
อืม
ข้างเม็ดบัวหมายความว่าอย่างไร รอบองค์พระ จะเป็นจุดไข่ปลารอบแล้วมี และไม่มี นะฮะ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะฮะรูปร่างหน้าตาแต่ท่านบันทึกไว้ในแผ่นจารึกว่าสมเด็จข้างเม็ดบัวเป็นโลหะทองนะครับ แล้วด้านหลังเนี่ยท่านก็บันทึกข้อความไว้นะฮะ อาอุ 2400 ต่อ สวยมากครับชัดเจนมากครับ 50,000 ครับ แล้วสุดท้ายมาแล้วครับ สุดท้ายนี่ เป็นเม็ดขนุนทองแดงครับ สมเด็จพระพ่อเจ้า สังฆราชสุกไก่เถื่อน เจ้าอาวาสวัดพลับ มีเช้าวันหนึ่งท่านก็ไปกวาดลานวัดนะฮะ แล้วก็ได้กลิ่นขนุนโชยลมมา ท่านก็ตามกลิ่นขนุนไป ก็ไปถึงต้นขนุนก็มองดูไม่เห็นมีอะไรปกติ เอ๊ะ มันเป็นขนุนสุก แต่ทำไมมีขนุน ผลสุดท่านก็มาดูโคนต้น ก็กลิ่นก็ขึ้นมาท่านเลยขุด ได้ขนุน มาลูกหนึ่งน้ำหนักท่านบอกไว้นะตามบันทึกประมาณ20 โลฮะ นะน้ำหนักเนี่ย แกะลงไป พบเม็ดขนุน แปรเป็นทองแดงนะฮะ เขาเรียกขนุนทองแดงหรือเม็ดทองแดง มีน้ำหนักมากฮะ เม็ดขนุนทองแดงนี่นะฮะ ท่านก็ลงรักไว้ มีความเป็นมหัศจรรย์อยู่ยงคงกระพันฮะ คนสนิทผมให้ไปองค์หนึ่ง สนิทมากแต่ว่า
เสียง
เสียชีวิตไปแล้วนะแต่ว่าตอนที่เขาไปทดลองเนี่ย ไปที่สนามยิงปืนเลยฮะ ขอขมากรรมอะไรเรียบร้อยทำพานขอขมาพวงมาลัยแล้วตั้งจิตอธิษฐาน อย่าได้เอาโทษเพื่อต้องการศึกษา ใช้ปืนขนาด11ยิงฮะ11นะฮะ ห่างจากตัวเขา ไปที่พาน ตั้ง เม็ดขนุนทองแดงเนี่ยนะครับ เอาพานวางไว้เอาพวงมาลัย ดอกมะลิล้วนแล้วก็เอาเม็ดขนุนวางไว้อธิษฐานขอขมากรรม ปรากฏว่า ยิงออกครับ แชะแรกไม่ออกแชะสองไม่ออก นะ ยิงออกแชะ ยิงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมมาหลายปีแล้ว ปรากฏว่าลูกกระสุนเนี่ยไปตกอยู่ข้างหน้าไม่ไปถึง เม็ดขนุนไม่ไปถึงพานเม็ดขนุน ที่สนามยิงปืนกรมรักษาดินแดนนั่นแหละฮะเขาเล่าให้ฟัง หลายคน ก็บอกให้อีกครั้งหนึ่งครั้งที่สามอีกคนบอกอย่านะ ถ้าสองครั้งไม่ออกแล้วครั้งที่สามได้ปืนแตกนะหน้ามึงจะแตก เขาก็ได้สติ เขาก็เลยหยุดยิงแล้วก็ขอเข้ามานี่แหละครับเม็ดขนุนทองแดง เขาทดลองมาแล้วผมก็นำมาเล่าสู่กันฟังครับ ใครจะมีบุญเป็นเจ้าของ ก็ อัญเชิญบูชาได้ ผมแจกไปเยอะแล้ว มันมีได้มา20 เมตรนะฮะแจกไปเวลานี้อยู่สัก4 เมตร5 เมตรเท่านั้นแหละครับ ตอนนี้เอามาให้เช่าบูชาสักเม็ดหนึ่ง 100,000 ครับ จะใช้เงินจัดงาน สงกรานต์และ17 เมษายนวันประสูติพระเจ้าครับ ใครสนใจเช่าอัญเชิญบูชาครับ 100,000 นะครับ รายการ เช่าบูชา 21 รายการ นะครับต่อไปก็จะเป็นของแจกฟรี ตามที่ตกลงไว้ไม่มีข้อเสนออื่นมา ก็ยังใช้อย่างเดิมอยู่ เป็นสมเด็จ พิมพ์ปรกโพวัดไตรคลองข่อยราชบุรีครับเป็นเนื้อผง แต่ว่าเจ้าสร้าง ท่านอยู่ที่วัดไตรคลองข่อยราชบุรีเนี่ยประมาณ10 ปีแล้วก็ไปพม่าไปอินเดียไป ลาวไปเขมรไปจีนเนี่ยจากตรงนี้แหละครับ องค์ที่สอง ไม่เคยเอาออกมานะฮะ พิมพ์ขุนแผนอุ้มนางวันทองครับ เนื้อ ผงนะฮะหนึกแก่งเนียนมาก ผงเป็นมันเลยฮะเนียนมาก เป็นรูปทรงสามเหลี่ยม
ห้าเหลี่ยม
ห้าเหลี่ยม ขุนแผนอุ้มวันทอง ให้สังเกตนะ ขุนแผนเนี่ย ข้างหลังมีเส้นหนึ่งขึ้นมาเห็นไหม นั่นแหละ ดาบ พกดาบอยู่ข้างหลัง ท่านสร้างไว้สวยงามฮะ ก็มีอยู่หลายองค์อันนี้วันนี้เอามา เป็นของแจก แล้วแต่บุญกุศลของใครนะครับ ใช้วิธีการอันเดิม โอเคนะครับ ก็จบรายการ พระประมูลและพระแจกนะครับ ก็คงออกอากาศส่งให้ดูก็ไปในวันสองวันนี้แหละครับ ขอทุกคนโชคดี ได้ ของดี ในสงกรานต์นี้ มีความสุขทั่วหน้ากันครับ สวัสดีครับ